ระหว่างรอ พระเจ้าพระสงฆ์ลงมา พร้อมๆกัน วันนี้ก็วันวันเสาร์ก็มีมากหน้าหลายตา วันนี้ก็วันอาทิตย์ ก็ถือว่าวันพระวันเสาร์วันอาทิตย์ ญาติโยมก็ ทั้งหน้าทั้งตามาถวายภัตตาหาร กันก่อนที่จะให้พร ครูบาอาจารย์แต่ละวัดแต่ละท้องที่ท่านก็จะให้ กล่าวอนุโมทนาให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆ คือเป็นเครื่อง เตือนสติซึ่งกันและกัน ธรรมะไม่ใช่ขององค์ <coughs> ที่เทศธรรมะคือธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้วก็นำมาชี้แจงแสดง พระเจ้าพระสงฆ์ของพระสมณเณรก็เรียนปริยัติ เรียนปฏิบัติตามบารมีของตนเองบางคนบางองค์ก็อาจจะได้ปฏิเวท ได้ความสงบในการปล่อยวาง ได้ทำความเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า ทำบารมีของตนเองก็นำนั้นมาแสดงเป็นเรียกว่าแสดงธรรม เอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาแสดงตามบารมี ตามปัญญาบารมีขององค์นั้นๆที่แสดงได้ระดับไหน บางท่านก็แสดงระดับ ปริยัติ บางท่านก็แสดงระดับ <coughs> ปฏิบัติบางท่านก็แสดงระดับปฏิเวท แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านแสดงเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา สอบระดับไหนแล้วก็ฟังเอา พิจารณาเอา เพราะธรรมะ <coughs> ที่พระองค์แสดงไว้ ก็ ถ้าเป็นปิฎกก็แปดถึงแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ พระสุตตปิฎกวินัยปิฎกอภิธรรมปิฎก ย่นย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญา เรื่องประวัติพระพุทธเจ้าประวัติพระสาวกสาวิกาก็อยู่ในหมวด สุตตันตปิฎก ธรรมะมาแฝง วินัยปิฎก วินัยล้วนๆก็มีเหตุ พระภิกษุภิกษุณีทำผิดนั้นๆก็มาแสดงเป็นตัวอย่างให้เห็น ส่วนอภิธรรมปิฎกยกข้อธรรมขึ้นมาล้วนๆ ไม่ได้ยกบุคคลเช่นที่เราได้ไปฟังสวดนั่นแหละ ไปงานศพก็กุศลธรรมะอกุศลธรรมะปัจจกสธรรมา กตเมธรรมะกุศลาพวกนี้แหละ ถ้าเราได้ยินได้ฟัง เราก็เอาแค่กุศลอกุศล สองอย่างนี้มาอธิบาย อัพยากตาท่านก็เทียบเทียบเหมือนธรรมที่เป็นกลางๆบางตำราบางเล่มก็อธิบายว่าหมายถึงพระนิพพาน ถ้าจิตเข้าขั้นเรือปล่อยวางแล้วเข้าถึงพระนิพพานอัพยากตาธรรมา บางองค์ก็แสดงว่า สิ่งที่ทำบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นธรรมชาติอย่างนั้น แต่กุศลธรรมะนี่มันอยู่ที่ มนุษย์และเทวดาพระองค์สอนมนุษย์และเทวดาว่างั้นเป็นศาสดาของมนุษย์และเทวดา สอนมนุษย์สอนที่ กายวาจาใจ สอนเทวดาก็สอนที่กายวาจาใจเหมือนกันแต่ว่าเทวดาเขามีกายละเอียด มีกายละเอียดจะสอนแบบแบบไหน อาจารย์ธนาปฏิหาร สอนทางใจ ผู้มีท้าปานทิพยขุตาทิพย์ทิพโสตหูทิพย์เนี่ยได้ยินเสียงทิพย์ ได้ตาที่เป็นทิพย์มันสอน รู้วาระกิจวาระใจของเทวดาต้องการธรรมะข้อไหน อะไรพวกนี้แหละ ในเรื่องที่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังก็นำมาเล่าต่อ พวกพวกวิญญาณไม่ถึงขั้นเทวดาดอกแต่พวก สัมภเวสีอยู่ในภพภูมิ ต่ำๆนี่แหละ อาศัยตามร่มไม้ชายคาตามเจดีย์ตามวิหาร ตามกำแพงวัด นี่ <coughs> ที่นี่อยู่ที่ อำเภอหนึ่งในจังหวัดสกลนคร มาบวชเป็นเณรมาบวชใหม่ๆนี่แหละจะหาวิธีให้เณรหายกลัวหายกลัวผี มีป่าช้าอยู่ในวัด บวชใหม่ๆก็ อาจารย์ก็เอาไป ทิ้งไว้ข้างๆตรงหัวค่ำก็อยู่เป็นเพื่อนด้วยดึกๆก็ เณรนอนหลับแล้วก็ถอยออกมาอย่างเงี้ย จากอยู่ห่างๆดูห่างๆไปพยายามปล่อยทิ้ง สามเณร ครูบาอาจารย์แนะนำอะไรแนะนำให้ สวดอิติปิโสสวากาโตสุปิโนเนี่ยฝึกตัวนี้ก่อน สวดตัวนี้เอาไว้ในใจ คิดบริบาลภาวนาพุทโธว่าอย่างนั้น ทีนี้พอมันกลัวเกิดความกลัว เวลาดึกมาตื่นขึ้นมาเกิดความกลัวกลัวผี ก็เลย อาจารย์แนะนำอะไรก็ระวังต้องใช้ สติปัญญาดูคิดอยู่ภาวนาอยู่อะไร พอจิตมันลงมันสงบลงว่างั้นเพราะความกลัวนั่นแหละ มันก็เลยเป็นนิมิตเห็นภาพของชาวบ้าน ขึ้นมาขอ ครูบาเณรช่วยด้วยนะช่วย มีความทุกข์เหลือเกินอะไรเนี่ยใส่เสื้อผ้าเก่าขาดขาดมา แสดงธรรมให้ฟังด้วยเขาของงี้นะว่าแสดงธรรมให้ฟังด้วย เอ๊ะเนี่ยมันบวชใหม่มันจะแสดงธรรมอะไรเนาะ ก็คิดถึงข้าพเจ้าเขาว่าแสดงธรรมเนี่ยมันได้หลายอย่าง ก็คิดที่ท่องได้เน้นเน้นท่องได้อะไรก็ได้มาก็แสดงตัวนั้นแหละเขาบอกลักษณะนี้แหละ เณรก็สวดอิติปิโสนี่นะสวดที่เคยท่องได้ ก็สวดอิติปิโสสวากาโตสุปฏิโนจบพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ วิญญาณวิญญาณนั่นที่ได้ยินเสียงเณรสวดแล้วก็ได้รับพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ที่เราสรรเสริญพุทธคุณธรรมสังฆคุณก็มีความสุข พอสรรเสริญอนุโมทนาสาธุโอ้เณรเณรสวดนี้ได้รับความสุข จิตวิญญาณมันได้รับอานิสงส์จากที่เณรสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอันนี้เลยคือแสดงธรรมเขาว่าอย่างนั้น โอ้สมณเณรสมณเณรแสดงธรรมวันนี้ได้ความสุขเหมือนกัน ทีนี้ก็ก็เลยถามมันเป็นไงมาไงทำไมทำอย่างนี้อะไรนี่ทำไมไม่ไปเกิดเป็นเทวดาทำไม ไม่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็สนทนาไป เพราะจิตวิทยากลุ่มนี้มันช่วงนั้นมันช่วงพศที่หกสิบเจ็ด มันเริ่มตั้งแต่ศูนย์แปดมาสมัยนั้นแหละสมัย มีเริ่มต้นมีความคิด แม้คอมมิวนิสต์มันมีทางภาคอีสาน มันมีความคิดอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็หลงเชื่อคำ ไอ้แบบ คอมมิวนิสต์ที่เขาฟังเอาไว้ว่า บาปไม่มีบุญไม่มีอะไรพวกนี้แหละ เขาแนะนำว่าบุญไม่มีไม่ศาสนาไม่มีไงว่ากราบพระสามครั้งเสียเวลาปลูกต้นพริกสามต้นเขาว่าอย่างนี้ จิตมันก็ ก็พลิกจากที่มีพุทธอยู่ในใจมันก็ไปถือคำสอนแบบนอกศาสนา ก็ไม่ว่าไม่มีพุทธธรรมสังฆะในใจเหมือนเดิมที่ปู่ย่าตายายพาทำมา พอจิตมันพลิกไปทางอื่นแล้วอะไรเงี้ยพอหลงเชื่อนั่นแหละ ไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระเจ้าละเอียด พอมีใครมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ความเชื่อเดิมๆที่มีเชื่อในพุทธธรรมสังฆะบุญคุณพ่อแม่อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีบุญคุณประเทศชาติอะไรก็ไม่มี จิตมันก็เลยไม่มีที่พึ่งเวลา ตายไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งหรือเพราะ สู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วชาวบ้านที่เปลี่ยนความคิดนะมันก็ตายหลายหลายคน จิตมันก็ไม่ถึงกับลงนรกเพราะว่ายังไม่ได้ทำความชั่วระดับสูง ไม่ถึงกับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในสัมภเวสีในภพนั้นแหละ วิญญาณนั้นก็ก็บอกเน้นมาอย่างนี้ก็เลยมา พอสว่างแล้วก็มากล่าวอาจารย์พูดให้อาจารย์ฟัง อันนี้เขาเรียกว่า จะว่าฝันก็ไม่ใช่ มันเกิดจากภาวนาเกิดจากที่ว่า พอเทศนาพอสวดอิติปิโสสวากขาโตสุโตแล้วก็ก็มีความสุขก็ก็บอกให้ฟังอย่างนี้ อันนี้คือลักษณะแสดงธรรม เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์เนี่ยมันก็เกิดแบบนี้ อันประวัติหลวงปู่มั่นนั่นแหละ เทวดาขอฟังธรรม กันไหนล่ะที่ ที่เทวดาจะฟังว่าเมตตาหลวง หลวงปู่ก็เมตตาหลวง ผมก็คนโบราณก็คงจะสวดเคยสวดมา รู้สึกหลวงปู่ขาว ก็จำจากหลวงปู่มั่นนั่นแหละคนมาแสดงที่นี่ก่อนจะถึงเมืองพร้าวดอยจอมโหดจอมเฮดอะไรอย่างเงี้ย เลยเกิดไม่งัดขึ้นไป ทางบ้านโมเซอร์นี่แหละ ก็มาสวดเมตตาหลวงก็คือที่เราสวดเมตตาทุกวันนั่นแหละแต่ว่ามันสวดทั้ง แปดทิศอ่ะ สวดครบเลยนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาประจำทิศทิศ สัตว์มีอีกสิบจำพวก มันเลยยาว ส่วนในเมตตาหลวงหลวงพ่อที่เพิ่นอยู่วัดกลางดง หลวงปู่เมตตาหลวงมันก็เป็นไปที่ไหนจะนั่งลงก็เอา หนังสือให้กระดาษ พิมพ์ให้ญาติโยมสวดกัน แล้วก็พาสวดเมตตา เมตตาหลวงเทวดาอนุโมทนาเสียงนี่ดังทั่วภูเขาอะไรอย่างเงี้ย เทวดาเขาชอบเมตตาหลวง อะไรอย่างนี้ อันนี้ประวัติของหลวงปู่มั่นก็เอาไว้ที่นี่หลวงปู่ขาวก็จำมาก็ผู้สืบต่อดีจริงดีๆก็คือหลวงปู่หลวงปู่นั่นแหละเมตตาหลวงที่ปากช่องนั่นนะ อันนี้ท่านก็ไปเสียไปแล้วไปนานแล้วหลวงพ่อจะเรียกหลวงพ่อเมตตาหลวง ก็เพราะท่านชอบสวดท่านนี้แล้วก็ท่านพูดให้ฟัง ไอ้คุยฟังท่านพูดพระโลกญาติโยมฟัง มันว่ามันก็ได้หนึ่งก็ได้มาจากต้นพิกุลในวัดของท่านที่นั่นแหละวัดนั่นน่ะ ที่ หลวงปู่อยู่ปากช่องนั่นแหละ ที่นี่มีแม่ชีไป พักแล้วก็เวลาสี่ห้าทุ่มมันก็เทวดาที่อยู่ต้นพิกุลก็มาสวดสวดสวด สวดอันนี้แหละสวดเมตตาหลวงเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าทำเป็นเวลานอนของมนุษย์นะ เป็นเป็นเป็นเวลาเป็นเวลาตื่นของเทวดาว่าอย่างนั้น เป็นเวลาตื่นของเทวดาสวดจนแม่ชีจำได้นะ สวดทุกคืนทุกวันนะ อะไรอย่างนี้นั่นก็ปรารภขึ้น พอนั่นเป็นแนวคิดว่าเออระหว่างมนุษย์และเทวดา แต่ว่าต้นพิกุลนั้นก็ล่มนะอายุมันเยอะแล้วร้อยกว่าปีอะไรเงี้ย ล่มไปก็ไม่เทวดานั้นก็ไม่เห็น แสดงว่าเทวดาอยู่นั้นเขาก็ชอบเมตตาหลวงเหมือนกัน ส่วนเวลาพระเจ้าประสงค์สวดเมตตาหลวงนะ คนที่มีนิมิตดีอะไรดีท่านว่ามันจะเป็นแสงขาวๆเหมือนสุ่ม เหมือนสุ่มปลาหรือ ที่เขาสุ่มไก่พวกนี้แหละ มันจะเป็นครอบลงอย่างนั้นเป็นสีขาวๆเป็นตาข่าย ครอบบุคคลที่สวดมันเป็นมงคล ดีว่าอย่างนั้น เราก็ไม่สวดมันยาวเราก็สวดสั้นๆย่อลงมา ย่อลงมาไม่ไม่ให้ยาว บางวัดก็ยังสวดยาวอยู่แต่วัดที่สวดประจำเป็นหลักฐานเป็นที่แน่นอนก็หลวงปู่หลวงหลวงปู่เมตตาหลวงไปแล้วก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ยินองค์ไหนพาสวดยาวๆอย่างนั้นอีก อันนี้ลักษณะว่าการแสดงธรรมต่างๆนี่ไม่ว่าจะสวด ธรรมจักรอดีตนาถพวกนี้ก็คือว่าแสดงธรรมที่เราสวดกันหลังจากไหว้พระสวดมนต์นี่ คือว่าแสดงธรรม เราก็ได้ฟังเป็นภาษาบาลีแต่ว่าคำแปลในหนังสือสวดมนต์ของวัดเราก็ด้านหลังก็แปลเอาไว้ เราก็อ่านคำแปลเวลาสวดก็คิดถึงคำแปลให้มันผสมผสมผสานกันว่าเราสวดไปเราความหมายคืออะไร รูปังอนิจจังพวกนี้แหละ เวทนานิจจาสัญญานิจจาสังขารานิจจาวิญญาณังอนิจจังธัมมานัตตาติพวกนี้แหละ เราสวดไปก็แปลคำแปลพระนั่นนี่แล้วก็จะได้เข้าใจธรรมของพระพุทธเจ้า ว่า <coughs> ร่างกายของเราทั้งหลายนี่ก็เป็นอยู่ในหลักของอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาเลยเรียกว่าเราจะได้ศึกษาธรรมะละเอียดขึ้นไป จนจิตเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในภพทั้งสาม กามภพรูปรูปภพอรูปภพเนี่ยในสามสิบเอ็ดภูมินี้ เราก็ไม่ปรารถนาไปเกิดที่ไหนเพราะเกิดแล้วได้ความทุกข์ชาติปุณปุนำทุกขัง การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ว่าอย่างนั้น นี่ทีนี้เราก็ย้อนเข้ามาว่าอะไรเกิดก็หมายถึงว่าจิตนี่แหละมันเกิดคิดเรื่องหนึ่งก็เกิดเรื่องหนึ่งนั่นแหละคิดเรื่องหนึ่งก็เกิดเรื่องหนึ่ง คิดดีเป็นกุศลธรรมาคิดไม่ดีเพื่อเป็นอกุศลธรรมา ก็อยู่ที่จิตนะ เห็นว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ธาตุ อมโนธาถ้ารู้ถ้ารู้ผิดก็คืออวิชชาถ้าถ้าถ้ารู้ถูกก็เป็นวิชาอะไรเงี้ย นั้นเราจะมีการอบรมจิต จิตดังจิตตังนันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าก็ยกภาษิตนี้ขึ้นมา อะไรนี่เพื่อเราจะได้ฝึกจิตกัน นี่หลวงปู่ สมเด็จหลวง เจ้าหลวงพ่อวิริยังหลวงปู่วิริยังของเราก็เลยทำเป็น พลังจิตานุภาพ ตั้งเป็นครูสมาธิสอนแบบมีหลักสูตรที่ท่านเคยภาวนามาแต่บัญญัติศัพท์ใหม่บ้างอะไรบ้าง ขึ้นมาเพื่อให้เขาอะไรเหตุการณ์ปัจจุบัน อะไรแต่ละองค์แต่ละท่านก็ แต่ก็ไม่ได้ผิดแผกต่างจาก ธรรมที่อยู่ในพระไตรปิฎกแหละแต่ก็อาจจะมีศัพท์พิเศษขึ้นมา แต่จุดมุ่งหมายก็คือให้จิตเข้าถึงสมาธิ ความตั้งมั่นให้ได้อะไรนี่ก็จะได้มีพลังจิตไม่อ่อนแอ ต่ออารมณ์ที่มากระทบอะไรนี่จิตเราจะได้มีพลังหลวงปู่ของเรา หลวงปู่เปลี่ยนเนี่ยท่านก็ ให้เราเจริญเมตตาภาวนาท่านจะเน้นเมตตา เพราะจิตที่อยู่ในเมตตานี่ได้อานิสงส์ทั้งสิบอย่างเช่นว่า หลับ หลับแล้วก็ไม่ฝันลามกนะ คือหลับก็สุขตื่นขึ้นมาก็สุขไม่ฝันลามก เป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของเทวดา ยาพิษยาเบื่อยาเมาสตราวุธ ไม่สามารถที่ทำอันตรายกับมนุษย์ที่มีเมตตา แล้วถ้าจิตดวงนั้นไม่ไม่เข้าสู่กระแสธรรมะคือพระนิพพานหรือพระอริยบุคคล ก็เป็นสหายของพรหมอย่างนั้นนะเป็นเพื่อนของพรหมไปสู่พรหมโลก ผู้มีมีเมตตาจิต ไม่ทำไม่ทำอาการกิริยาคือไม่ตายโหง แล้วก็ ตายแบบมีสติ ไม่หลงไม่ไม่หลงเวลาตายไม่หลงการนั้นมันคือ มีสตินั่นแหละ ในในท้ายที่เราสวด ตกแต่งธาตุน่ะ เรียกว่าตั้งธาตุที่ ที่เป็นพระมนต์ของท่านพลีนั่นน่ะ ที่เราสวดทั้งหลังนั่นแหละคืออานิสงส์ เจริญเมตตาแล้ว มุขวโนอะไรนะ คือว่า ไอ อยู่ไงก็สุขอ่ะมีความสุขจิตก็เยือกเย็นจิตมีเมตตา สมุลโหกลังกโลตินี่ไม่หลงไม่หลงทำการกิริยา จิตมีสตินะถ้าตายจากร่างกายมนุษย์ไปนี่ก็เป็นสหายของพรหมไปสู่พรหมโลก เลยก็พบเทวดาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจิตนั้นมันเน้นไปเพื่อปล่อยวางเน้นไปเพื่อปัญญาก็จะได้เป็นพระอรหันต์เป็นต้นนะ เลยนำมาปรารภให้ญาติโยมท่านได้ฟังว่าสิ่งที่เราทำนี่ ก็ถือว่าเราสร้างบารมีทานะศีละภาวนาเพื่อจะได้ยกจิตดวงจิตดวงใจของตนเอง ให้สูงขึ้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาเนาะ อันทั้งหลายที่ยังไม่ทิ้งวัดวาอาวาสจนนี้เชื้อโรค ที่ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายที่เกิดจาก สิบเก้าก็เปลี่ยนแปลงมาอย่างที่กล่าวแต่มันไม่ร้ายแรงเหมือนครั้งแรก แต่ระวังเอาเข้าหาหยกหายาอาจจะยากหน่อย เรายาโบราณอะไรของเราที่รักษาได้ก็เราก็รักษากัน บางครั้งบางคนไปหาหมอหาหมอก็คนป่วยมันเยอะก็อาจจะไม่ได้ยา อย่างที่ต้องการออกยาของเรามีอะไรบ้าง เราก็อ่านดูเนาะ เช่นฝ่าทลายโจรบ้างหรืออย่างอื่นที่เป็นยาคนโบราณที่รักษากันนะ ขิงข่าอะไรก็ต้มก็ดมกลิ่นอะไร น้ำขิงน้ำอะไรพวกนี้แล้วกระชายอะไรอย่างนี้เขาเป็นของร้อนนั่นแหละก็ไล่กัน ให้เหงื่อมันออก แล้วก็ แก้ไอแก้เจ็บคออะไรก็ว่ากันไป เขาก็มีห้องเขานั่นแหละ ปรึกษาแพทย์ก่อนบางทีบางอย่างอาจจะทำลายไต ทำลายตับแต่เราไม่เยอะหรอกพอมันหายแล้วก็หยุดบางสิ่งบางอย่าง สร้างภูมิคุ้มกันให้ให้กายของเรามีภูมิคุ้มกันขึ้นมา ทุกคนก็ฉีดวัคซีนมาแล้วแหละคนละสองเข็มสามเข็มบางคนก็สี่เข็ม แต่ มันก็ยังติดอยู่อะไรอย่างนี้แต่มันไม่ร้ายแรงที่จะลงปอดทำลายปอดจนเสียชีวิต ถ้าเราระวัง ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันก็จะรักษาร่างกายไว้ได้ อะไรพวกนี้ ต้องเลยต้องไม่ประมาท เพราะฉะนั้นจิตที่เรามีที่พึ่งมีพุทธธรรมสังฆะที่พึ่งแล้ว เราก็จะได้ไม่เป็นจิตอนาถา มีที่ยึดเหนี่ยว ถ้าร่างกายนี่แตกสลายไปไปได้หนึ่ง เราก็ไปสุคติภูมิภูมิที่มีความสุขด้วยที่เรียกว่ากุศลธรรมาธรรม มันเพ่นที่เป็นกุศลเราเว้นอกุศลธรรมาธรรมที่เป็นอกุศล ดังที่กล่าวมาเอามันแค่นี้เนาะตั้งใจรับพรพร้อมๆกัน